เจริญพรพ่อออกแม่ออกที่ร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธากองเนาะ แมงมี่กับพ่อแมงมี่ แล้วก็ เพราะว่ากองให้ Jobang ได้โทรหาเพิ่นแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์พ่อแม่ออก และเพิ่นก็ว่าได้หุ้มแล้วแหละเนาะ หุ้มมื้อเช้านี้นะพ่อแม่ออก Jobang ก็สิลงมื้อนี้เลยเนาะ คลิปนี้ก็ได้ มีตัดมีเพิ่นแหละ เอาลงสดๆเลยเนาะ เพราะว่า Jobang ก็เลยโทรหาเพิ่นนะ ก็เลยเว้ากับเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ว่ากองยังตีไม่ได้เพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่นได้หุ้มแล้ว เพราะว่าหนังมันยังไม่ทันได้แห้ง พ่อแม่ออก โทรเว้ากับเพิ่นแล้วเนาะ ก็ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอน แต่สิได้ยินแต่เสียงพ่อออกเนาะ เพราะว่าเสียง Jobang มันไม่ได้ยิน เพราะว่ามีโทรศัพท์หน่วยเดียวแหละ
ตอนแลงนี่บ่ได้ดอก เพราะว่าข้าน้อยสิทาสีเด้
เพราะว่าเยอะเอาภาพอันบรรยากาศมาให้พ่อออกแม่ออก โอ้ย แมงมี่กันเนาะ
มื้ออื่น
แมงมี่ก็หลายสมโคเนาะ ตอมตาอยู่เนาะ พ่อแม่ออกก็สิประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเพิ่มมีเป็นการเสียเวลาเนาะ รบกวนแมงมี่หลาย พ่อแม่ออกเนาะ ก็ Jobang สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนที่เว้ากับเพิ่นเด้อ พ่อแม่ออกเอ้ย เบิ่งนำกันเนาะ
หุ้มมื้อนี้แหละ ข้าน้อยว่าสิหุ้มมื้อนี้เด้ เพราะว่าตอนแลงนี่บ่ได้ดอก เพราะว่าข้าน้อยสิทาสีเด้ มื้ออื่นซะยะ มื้ออื่น โดย โดย มื้ออื่นประมาณสิแลงๆ พุ้นแหละจะมาเอามื้ออื่นนะ เพราะว่าข้าน้อยสิเข่งขึ้นอีกเทื่อหนึ่งเด้ ยังสิได้เข่งขึ้นอีก
แลงนี่สิลงสี
โดย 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 ถ่ายแล้วเด้นี่ ตีมันด้วยหั่น
มาใกล้ๆ พี้ละบ่
กองใกล้ก็ได้ดังคือกันแหละเนาะ ไม่ออกตีให้นี่ <coughs> หนังบ่แห้ง ดังม่วน ดังม่วน กองยานะ โดย โดย <laughs> คันแห้ง แห้ง แห้งดังแล้วนี่ หนัง แนวหนังยังชุ่มอยู่เด้ ยังเปียก นักอมแล้วยานี่ นี่เด้
อันนี้ขีดกันหมด
อันนั้นมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ตีได้แล้วนี่ คันมันแดดเนี่ยก็ยังตีได้แล้ว เพราะมันสิแห้งไวแน่ เพราะว่าจักหน่อยข้าน้อยสิลงสีอีก สิลงสีอันนั้นใส่ แล้วจึงสิลงเคลือบเงาใส่ สีเมดูเฮาเนาะ
กินข้าวก่อนจึงลง
พักผ่อนกินข้าวก่อนนะ <laughs> โดย โดย
นี่แหละเนาะ พ่อแม่ออกก็ได้ฟังเสียงบางช่วงบางตอน ที่ว่าได้เว้ากับเพิ่นนั่นแหละ ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ก็สิเป็นคลิปสั้น คลิปสั้นที่ว่าลงให้พ่อแม่ออกได้เบิ่งนำกัน ก็ฝากติดตามทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ได้เด้อ Facebook ก็ Jobang ไสยเทพเนาะ ทาง YouTube ก็ Jobang เป็นภาษาอังกฤษ พ่อแม่ออกพิมพ์เข้าไป JOBANG หรือสิพิมพ์เป็นภาษาไทยว่า Jobang สระโอขึ้นก่อนเด้อ พ่อแม่ออก สระโอขึ้นก่อน โจเนาะ เป็นภาษาผู้ไทยนั่นแหละ เคยได้เว้ากันมาว่า Jobang Jobang ก็เลยชื่อว่า Jobang ใช่เนาะ เอา เป็นเลยกะขอมกขอบเจอ ฝากไปติดตาม YouTube แหน่เด้อ หรือว่าสิทักทายหาทาง Facebook ก็ได้ เพื่อว่าเยอะถามข่าวถามข่าวก็ได้เนาะ ขอมกขอบเจอ โยมพ่อโยมแม่ พ่อลุงแม่ป้าทุกคนทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นคลิปด่วนแน่จักหน่อยเนาะ พ่อแม่ออก ขอมกขอบเจอ ที่ฮับชมเบิ่ง ขอเฮออายุมั่นขวัญยืน ขอเฮอเสียงดัง คือฆ้องคือกลองเด้อ ผู้ที่อนุโมทนาบุญนำก็ได้ ขอเฮอโชคดีเนาะ ขอเฮอโชคหมานทุกคนทุกท่าน เจริญพร